วันนี้วันพระขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองให้ประสบกับความสุขความสำเร็จในชีวิตให้ธุรกิจหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญคําจุนพระพุทธศาสนาให้สมความปรารถนาในสิ่งที่ดีงามจงทุกท่านทุกประการเทิญ สิทธิกิจจังสิทธิกรรมมังขอให้กิจการงานสำเร็จสิทธิการิยะตะถาคโตขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชเชโยนิจังขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืนสิทธิลาโพนิรันตรังขอให้มีโชคมีลาบตลอดการละนานสัพพสิทธิ พระวันตุเตขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมีแก่ทุกท่านเทิน